สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะ เรื่องในเกมนะครับแล้วครับ ผมเป็นใครผมชื่อกายยูบายครับอันนี้กับในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดพีแรกกันนะครับขอได้ตั้งแต่พีแรกถึงพีไม่รู้ครับ
หรอพอตอบไปหรอ
ถ้าคุณได้ยินเสียงเราเป็นเสียงของพี่ของผมนะครับ มาเล่นเกมนะครับกันเลย ตีตี โอเคครับเกิดมาเอาชีวิตรอดแล้วครับ เอาอีกแล้วเนี่ยมันเป็นเกาะร้างอย่างนี้นะครับโอ้ เราไปตัดไม้แถวนี้กันนะครับ โอ้ย เฮ้ยตรงนี้ โอ้โหมือเจอเด็กวิ่งเข้าไป โหเจอเด็กใหญ่กล้องเหมือนกันนะครับเนี่ย ต่อไปเจอต้นไม้ครับต้นแรก เฮ้ยเราพาชาวบ้านทุบเอง ไม่ดีเลยวางต่อ <sighs> โอ้โห มันก็มีเหมือนอีก นี่ครับ เปิดหน้าบินอยู่ เอ้ยมองไม่เห็นนะเอาตานี้อ่ะ โอ้ยได้ อันนี้คือเราจะมาทั้งบ้านในข้ามก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็ค่อยโอ้ยจะ ลืมตัดไม้ไปเลยครับ คุณเห็นภาพไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดภาพไม่ค่อยใช้ก็ผมต้องขอโทษนะครับ
แล้วเราแม่
ตัดไม้ก่อน
จ้าตังมา5 บาทดิ เดี๋ยวสิมา
ฮะ ไม่รู้เก็บไว้ไหน
เฮ้ย
จะไปดูได้ไงอ่ะ งั้นนะครับท่านผู้ชม โอ้ยจะไอ้เหี้ย
ไอ้คนน้อย
ไปลูก
มึงไม่มีนี่หว่ามึงโกหกกูไม่ไพ่
ให้กูอย่าเล่นโอ้ยจะ โอ้ยจะ
ก้าแบบซี่บ้านนี้ขายอะไรวะ
ขวา20 บาท จิ ไม่ไหว โอเค อ๊อฟ ก่อนเข้ามาเราไปนั่นก่อนดีกว่า ไหนวะ อันนี้คือเราต้องขุดถ่านก่อน แต่ไม่ได้คนไม่เอาถ่านนะครับ นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต นะครับเดี๋ยว ผมลืมเปิดแฟลชนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคมาเล่นกันต่อเลย นะครับที่โคตรโอเค นี่คือไอคอนของเรามาถึงนะครับฐาน โอ้โห นะครับวันนี้ผมจะมาบอกนะครับสมมติว่าคุณยืนบนไอเทมอย่างหนึ่งครับและคุณเหมือคุณไปดีปุ๊บ แล้วคุณตกลาวาตายขึ้นมาครับเนี่ยครับนี่คือปัญหา เดี๋ยวไม่แน่วันไหนว่าผมจะมาใน hardcore ใน Minecraft PE นะครับ มันจะมีป่ะครับไม่มีครับไอ้กล่องครับของผมอะ เยอะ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  เฮ้ย ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคคุณเอ้ยอันนี้โอ้โหได้ว่าเห็นเยอะจริงว่ะ เฮ้ย ไม่ได้ยังไม่ได้ไม่ได้ มีคนได้ขุดเยอะใช้นั่นขุดด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นได้อย่าลืมมาติดตามชม แม่ครับคลิปหน้าผมจะแบบสร้างบ้านนะครับโอ้เจอเหล็กเยอะจัง โนโน โอ้สร้างบ้านนี้ก็ดีกันนะ เย้ผมขอไปสร้างบ้านด้วยนะครับผมสร้างบ้านใหม่ค่ะใหม่ภาพใน part นี้แล้วก็ได้ครับ เจอเหล็กครับ เอ้ยได้มากี่ก้อนเนี่ย โอ้โหเกือบไปเลยไหมครับ อยากลงไปนะคะแต่ไม่เอาจริงว่ะ เดี๋ยวอย่างแรกคือเราขอสร้างบ้านแถวใต้ดินก่อนนะครับตรงนี้เลยใกล้ๆ โอ้โหไม่มีท็อต ครับท็อตกันเลย นะครับอย่างแรกคือคุณต้องหาไฟหรือทอด กันโอเค ก็จะ คิดได้แต่ไม่ค่อยคิดได้แต่ไม่ค่อยนานนะครับการจะอาจจะแป๊บหนึ่งครับ โอ้โห เกือบครับ ขาไปนี่ก็โห เยี่ยม เอ้ยอย่าบอกนะว่าไม้หมด ไม้หมด เกลียดดิครับ บางทีถ้าผมจะบอกก็เห็นผมจะเอ้ยเจของไม่ดีนะมันคิดโกงไปผมต้อง อย่าลืมนะครับวิสัยผมคือการเจของเฉพาะเวลาที่ อะไรที่คับขันเท่านั้นนะครับมันเกิดอะไรขึ้นไม่ทันอันนี้ยังไงว่าครับผมต้องครับนี่มา เห็นไหมครับ คนเห็นนี่ไหมถ้วยที่ผมถืออยู่นี่แหละครับหรือแบบคนไม่ค่อยชอบกินซุปเห็ดนะครับ เพราะเราไม่มีเห็ดเลยโอ้ยจะ นั่นไงไม่มีไม้อยู่ดีครับ ผมขอเศษไม้มาเท่าไหร่ดีครับ อ้าวเขียนผิดครับตัวดีครับเขียนผิด Hello how are you ชาร์จ โอ้ยเจอ อ๋อ17
ไม่
17
บอกแม่เอวันที่นี่แม่ไปวัด บอกแม่
Hello
วันที่นี้แม่ไปวัดไปบางน้ำผึ้ง
อันนี้ แม่บอลน่ะก็อัดคลิปอยู่
เอาเหรอ
ไม่เป็นฟันทำไม
ถ่ายทั้งหมดเลย
โอ้ของเขา ใจได้จะคิดตังค์เลย
ไปวันอาทิตย์
ผมขอเศษมาสัก 32 พอ
แม่ไปบางน้ำผึ้ง
ไอ้ยะชาชาชา
เขาอยู่
นี่
แม่ไป
ผมจะ
หนูเปล่า
เศษมาแค่นี้เดียวพอครับ
พ่อไปบ้านใหญ่แล้ว สอบเองจริงเขาดีเลยนะ โทรมาก็ไม่รับโทรศัพท์นะ แหมโทรเขาตั้งนาน
เบื่อก็เลยถอดสายโทรศัพท์ทิ้งเลย
จริงเหรอบอกพ่อ
ทิ้งถอดเลย
บอกพ่อ
โอ้แม่พอก็อยู่บ้านคนเดียวแม่แล้วแม่โทรมาก็ทำให้กล้าตกใจไม่กล้าออกจากห้องเลย
ทำไม
คิดว่าตาโทรมาดิ
แม่ไปเอาไฟฉายจากพระเอให้หนูด้วยนะ ฮะ ไฟฉายอ่ะ เอาจะเอาอีกเหรอ เอาดิ เดี๋ยวแม่เป็นบ้างเอาให้มาหน่อย
โอ้ยจะ
บ้านก็ลุกพ่อมันทำอะไรก็ไม่เก็บ วันพ่อมา
ไอ
รถเป้
โอ้ยจะ เอ้ยเครียดเครียดเครียดอ่ะ
วันแพลดูมูไนท์เปล่า
ครับแต่แม่คือเราต้องไปเผาเด็กก่อนครับเอาเด็กจีก้อนไปเผา
ย่างไม่ขายรอพ่อเดียวก็ล่ะ บ้าเปล่า
โอ้ยจะ
ถ้าเรามีนะ เอาวะ ถ้าเปิดไฟบอกให้ต่อ
ตื้อ
แต่งเป็นตัว
คือคุณระวังครับคุณตัดไม้อยู่ดีคุณวางตรงนี้ปึ๊บคุณตัด ทำไมโตขึ้นพอดีครับ เกิดขึ้น
หนูไม่ขับมอเตอร์ไซค์แล้ว
ได้ครับ
เอายัง งั้นก็เรียนให้จบนะอย่าตามเพื่อนให้มากนะคิดถึงแม่ให้มากคิดถึงตำรานะ
โอ้ยจะ
อย่าเชื่อเพื่อนให้ง่ายนะระวังตัวดีๆเรื่องมอเตอร์ไซค์ด้วยถ้าหนูจะจำคำสอนของตัวเองขึ้นใจ
ผมเผาเด็กเสร็จดูครับแล้วผมได้เด็กมาผมจะไปทำอะไรอย่างแรกเลย
ต้องมา
สิ่งที่เราต้องการคือ
เป็นพระแม่
อ่าง แล้วเอาไปทำอะไรครับ
รู้บอก
โอ้โหเมื่อพอดีเลยครับ
เขาแม่
เฮ้ยโอ้โหเจียวเสียวเสียวมันเตอร์เกิดแน่ๆโอ้จะ
หัวรอ เออสวยปะ
ไว้หลังครับ เดี๋ยวผมค่อยสร้างบ้าน part หน้าครับ
เออสวยปะล่ะ
เอาอะไรวางก่อนดีอ่ะไม้หรือวางไอ้วางผิดโอเค
เพื่อนแม่เลยแพลว
งั้นผมต้องขอจบคลิปเป็นเท่านี้เลยครับบายแบะ
เดี๋ยวรถน้ำยาเข้าในร้านใช่ไหม
บายครับ
แม่ก็เก็บ การเอง
ผมจะมากินตับคุณนะครับครับครับ
แม่ ซื้อไม่ตัด
ครับ ครับครับครับ
ตรง หวยออก แม่
ต้องขอจบคลิปไว้เท่านี้ใครชอบกดไลค์ใครชอบ
ไปแล้วแม่
นี่ใครชอบมากๆอย่าลืมกด sub นะครับบาย